ยินดีต้อนรับสู่ Zaapi ระบบจัดการ chat คอมเมิร์ซสำหรับทีมแอดมิน เปลี่ยนการขายของและตอบลูกค้าออนไลน์ให้เป็นเรื่องง่าย รวม chat จากทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram LINE OA Shopee Lazada และ TikTok Shop ไว้บนแพลตฟอร์มเดียว มาพร้อมการจัดการ chat ผ่านการติดแท็กอัตโนมัติจากคีย์เวิร์ดช่วยจัดการ chat ได้อย่างเป็นระบบ และสามารถสร้างฟิลเตอร์กลุ่มของลูกค้าได้ในทันที chat ลูกค้าเยอะมีแอดมินเพียงคนเดียว ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ด้วยระบบแชทบอท AI บน Zaapi เมื่อมีลูกค้าติดต่อเข้ามา เพียงแค่มอบหมาย chat ให้ AI แชทบอทของเราจะดูแลตั้งแต่การตอบคำถาม จนไปถึงปิดการขาย บริหารทีมแอดมินหลายคน เราช่วยคุณได้กับระบบมอบหมาย chat แอดมินอัตโนมัติ ที่จะช่วยกระจาย chat ไปให้แอดมินในทีมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทีม Customer Service หรือทีม chat คอมเมิร์ซก็สามารถจัดกลุ่ม chat ของลูกค้าให้ทีมแอดมินได้ในทันที พร้อมวัดผลการทำงานของทีมแอดมินได้อย่างง่ายดายบนแดชบอร์ด ดูข้อมูลจำนวน chat ในแต่ละแพลตฟอร์ม รู้ได้ทันทีแอดมินคนไหนตอบ chat มากที่สุด หรือใครตอบ chat ไวที่สุด และยังสามารถวัดผลการติดแท็กที่เข้ามาในแต่ละวัน ไม่ว่าลูกค้าจะสอบถามสินค้า ต้องการความช่วยเหลือ หรือ chat ลูกค้าที่ติดต่อมาจากโฆษณา ก็สามารถดูได้บนหน้าจอเดียว เริ่มต้นทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน ได้แล้ววันนี้บน Zaapi ตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแอดมินให้ง่ายขึ้นกว่าเดิม